เปิดชื่อจริงน้องวิลิน ไพเราะมาก พร้อมเลขเด็ด สายเสี่ยงทายต้องจดด่วน หน้าตาดีตั้งแต่เด็กๆจริงๆค่ะสำหรับน้องวิลิน ลูกสาวคนแรกของเวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศและคุณแม่วิกกี้ ที่ลืมตาดูโลกเมื่อวันที่ 19 ธันวาคมที่ผ่านมา ซึ่งเราจะเห็นความน่ารักของน้องวิลินอยู่เรื่อยๆ ผ่านไอจีของคุณพ่อคุณแม่ ที่มีหน้าตาจิ้มลิ้ม ผิวพรรณดีขาวจั๊วะ แก้มยุยมากๆ โดยล่าสุดคุณแม่วิกกี้ก็ได้โพสต์ภาพของน้องวิลินอีกครั้งผ่านไอจีพร้อมกับเผยชื่อจริง น้ำหนักตัว ส่วนสูง ที่พี่ๆแฟนคลับขอจดเลขไปเสี่ยงทายกันด้วย โดยระบุว่า น้องวิลินได้ชื่อภาษาไทยอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ เด็กหญิงณภรักษ์ คณารศ เบบีวิริน 19 ธันวาคม 2565 น้ำหนัก 3,095 กรัม ยาว 51 เซนติเมตร